เจ้าของธุรกิจ SME ที่อยากกู้เงินมาทำธุรกิจ อยากกู้เงินมาขยายธุรกิจฟังคลิปนี้นะคะ จากประสบการณ์ในการที่วิมเป็น consult ให้กับเจ้าของธุรกิจ SME ปัญหาส่วนใหญ่ที่ไปขอกู้แล้วไม่ผ่านคือ 1. งบการเงินมีกำไร แต่ทำไมพี่ไปขอกู้แล้วไม่ผ่าน งบการเงินมีกำไรก็จริง แต่ธนาคารเขาไม่ได้ดูงบการเงินเพียงอย่างเดียว 2. ครั้งนี้พี่ก็มีวัตถุประสงค์การใช้อย่างชัดเจนนะ พี่ก็บอกอยู่นะว่าพี่จะเอาเงินไปทำอะไร ถึงคุณจะบอกว่าคุณจะเอาเงินไปทำอะไร แต่บางครั้งคุณไม่สามารถพิสูจน์ให้ได้ว่าเงินที่คุณจะเอาไปทำมันน่าเชื่อถือขนาดไหน พี่มีหลักประกันนะ แต่ทำไมไปขอเงินกู้ไม่ได้ ธนาคารไม่ใช่โรงรับจำนำเขาไม่ได้อยากได้หลักประกันคุณ เขาอยากให้เงินคุณแล้วไปทำธุรกิจ แล้วคุณมีกำไร มีสภาพคล่องเพียงพอในการจ่ายหนี้ 4. เครดิตของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเครดิตของบริษัทก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเครดิตของกรรมการผู้ถือหุ้นก็ตาม มีผลต่อการพิจารณาเครดิตทั้งหมด เพราะฉะนั้นก่อนการขอกู้เงินไปขยายธุรกิจ สิ่งที่คุณต้องทำคือเตรียมตัวเองก่อน คุณเคยได้ยินคำว่ารู้แบงค์รู้เราไหม จะกู้เงินให้ผ่านคือเราต้องรู้ว่าแบงค์ต้องการอะไร แบงค์มีเงื่อนไขอะไร แล้วรู้เราคือเราต้องรู้เครดิตของตัวเอง แล้วรู้สถานะของตัวเอง รวมถึงรู้ความจำเป็นและความสามารถในการจ่ายหนี้คืนด้วย ถ้าคุณมี 2 องค์ประกอบนี้ รู้แบงค์รู้เรา กู้ร้อยครั้งผ่านร้อยครั้ง ใครอยากรู้รายละเอียดขั้นตอนลึกลงไปมากกว่านี้ มาเจอกันได้ในคลาส Bank Uncensored นะคะ คุณจะเพิ่มความมั่นใจในการกู้ เพราะคุณรู้แล้วว่าคุณมีความสามารถในการจ่ายหนี้คืนธนาคารได้อย่างแน่นอน